โอเคครับผม สวัสดีครับ มาต่อกันคืนที่ 3 ครับ ส่งของขวัญวันก่อนคริสต์มาสอีกนะครับ อ่ะ ด่านนี้มีทั้งหมด 3 ด่านครับ ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นด่านจับเวลาเลยเนาะ <chuckles> ยิ่งเวลาไวก็ยิ่งได้ของดีขึ้นครับ อุ๊ย เป็นพวกหินด้วยแฮะ ก็น่าสนใจครับผม อ่ะ ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ด่านแรกครับ ของขวัญสีแดงและม่วงครับ มาครับ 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 ถือว่ามาฟาร์มหินเนาะ โอเคครับ คุ้มละ แต่อยากได้หินพวกสีฟ้ากับสีเขียวมากกว่า รถไฟครับผม ไปครับ ส่งของครับ ว่ายน้ำไปครับ ไปบึ้มบ้านมันหน่อยเร็ว สลามครับ บึ้ม บอสเนียนดำสินะ ไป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 บาฮามุดเลยละกันนะ โอเค เคลียร์ไม่ยากครับด่านนี้ จบละ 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 เรียบร้อยครับ เอาเป็นรางวัล ดีมาก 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 ไปต่อครับ โอเคครับผม ด่านที่2เป็นของขวัญสีฟ้าเขียวครับ น่าสนใจแฮะ ไปครับเจ้าเต่าครับผม รอบนี้น่าจะได้หินสีฟ้ากับหินสีเขียวครับ รถไฟไหมครับ จะได้ปั้นแมวใหม่สักทีครับ โอเค ไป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  โอ้โห แจ็คไม่ได้กันวาร์ปด้วยดิ โอเค แจ็คไม่โดนวาร์ปครับ รถไฟไปครับ ไปต่อยมัน แจ็ค ต่อยมัน ต่อย ต่อยให้โดน โอ้โห แจ็คผมไปละ บาฮามุดเลยละกันนะ ไปน้อง ไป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  โดนแจ็คต่อยเข้าไป โดนบาฮามุดซัดอีก จบละ ไปเคลียร์บ้านเลยครับ น่าจะเคลียร์ไม่ช้าครับผม เอามาเลย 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 น่าจะได้หินฟ้าปะ หินฟ้าแล้วก็หินเขียวครับ โอเค เรียบร้อยครับผม ไปด่านต่อไปครับ โอเคครับผม มาด่านสุดท้ายเนาะ ของขวัญสีเหลือง โอ้ย สีเหลืองก็สำคัญครับ สีเหลืองนี่ใช้เยอะอยู่ ไปไปไปรถไฟครับ โอเค ไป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  ไม่ตายด้วย เฮ้ย อึดเหมือนกันนะเนี่ย เจ้าเต่าไปช่วยเคลียร์หน่อย โอเค ปล่อยใครไปดีครับ เจ้าแจ็ค โอ้โห สีแดงด้วย เอาไงดี มา ไม่รู้เอาไงอะ ช่างมันเถอะครับ ตบเลย โอ้โห มา2ตัวเลยครับ แคลรี่เผาหน่อย เยี่ยมมากน้อง โอเค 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 ตีบ้านมัน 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 เผาไปแคลรี่ นั่นแหละ เผาอยู่ห่างๆอย่างห่วงครับ เจ้าบามุด ปล่อยไปทำไมวะเนี่ย บ้าเอ้ย โอ้โหเอ้ย เรียบร้อย บามุดผมน่าจะตาย เรียบร้อย โอ้โห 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 มันแรงกันนะเนี่ย เอ้ย ทำเป็นเล่นไป แรงกันนะเนี่ย เผาแคลรี่ ดีมากครับ อย่าบอกนะมีหลายตัว อะไรวะเนี่ย ทำไมมันแรงจัง แคลรี่เผาไป แย่ละ แปลกๆแฮะ <chuckles> แปลกๆแฮะ เหมือนแคลรี่จะตายเลย เผาไว้ เผาไว้ เผาไป ไปครับ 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 ส่งไว้ได้ละ ส่งไว้ดีละ โอเค มันไปละเรียบร้อยครับ ไปจบบ้านเลย แจ็คซัดเลย ดีมากครับผม โอเค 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 กัดมัน ปืนใหญ่ไปก่อนเลยครับ นั่นแหละ นั่นแหละ จบบ้าน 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 เคลียร์เคลียร์เคลียร์เอาหินสีฟ้ามา สีฟ้าบ้าอะไรหินสีเหลืองครับผมโอเคครับ ฮะ ฮะ เหมือนได้ตัวแรอันเดียวใช่ไหม โอ้โห 6,400ถึงจะได้หินสีเหลือง โอ้ เออนั่นแหละเออจุดเวลามันเออโดนเผาไปด้วยเออ ทรงดีครับทรงดีทรงดีทรงดี วิ่งใหญ่ไปก่อนวิ่งใหญ่ไปก่อนอย่านะอย่านะอย่านะเออไม่ได้ง้างไม่ได้ง้างไม่ได้ง้างเป็นไงล่ะบามุดครับผม ตรงนี้บามุดน่าจะได้เฉิดฉายครับเออนั่นแหละไปจบบ้านเลยจบบ้านเลยฮะฮะบามุดผมโดนอะไรอ่ะอย่าบอกโดนหมีตบตายโอ้โห ไม่ได้เฉิดเลยบามุดผมไอ้บ้าเอ้ยโอเคครับ โอเคครับจบบ้านเลยจบบ้านเลย ไม่มี damage จากบามุดด้วยซากิไปเพิ่มครับโอเคครับจบเรียบร้อยแล้วอ่ะ 6,500 ครับเรียบร้อยครับได้หินสีเหลืองมาแล้วเนาะ อ่ะคลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับไปจริงละ